ป้ายว่ารับเฉพาะเด็กหงส์นี่แล้วเปิดได้สามวันก็เอาป้ายออกนี่จริงไหม
เออ ก็เอาไปออกใช่
ลูกค้าซ่อนอาหารที่ทานไม่หมด
หนูเคยซ่อนทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
ไม่เบื่อพี่เผื่อเย็บพี่วีก็ได้สูตรใหม่
เฮ้ยลดลดไปเยอะแล้ว ต้อนรับเข้าสู่ฮุยชาบูเดลิเวอรี่นะครับอ่า
อ่าครับวันนี้เรียกว่า
วันนี้วันนี้มาเป็นชาบูนะเป็นชาบู
ชาบู
เฮียฮุยนี่คือรู้จักเฮีย
รามคำแหง อ่า
คือเราเฮียเต็กกับเฮียฮุย
สนิทกัน
เขาสนิทกันเลย
วันนี้จากเฮียอุยเหรอ
สนิทกัน
สนิทกันมาก
บ้านอยู่ข้างกัน
คือเพราะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเฮียฮุยเนี่ยเป็นเด็กหงส์ด้วย
อ่า
คือเพราะอะไรใคร
คุณคุณปรับตัวเร็วเหมือนกันนะ
ใครที่เป็นเด็กหงส์เนี่ยเขามามาถล่มร้านนี้นี่สบายเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์
เออ ใช่
คือถ้าเกิดว่าเปิดให้เด็กผีนี่คือไม่มีเลยฮะ
เด็กผีกินได้
รีบรีบพูดเลย
รีบรีบเลย
รีบพูดเลยเพราะว่าอันนี้ผมผมได้ยินเรื่องเล่ามาว่าตอนแรกนี่ติดป้ายว่ารับเฉพาะเด็กผมนี่แล้วเปิดได้สามวันก็เอาป้ายออกนี่จริงไหม
เด็กผีมา เออ ก็เอาไปออกใช่
เรื่องจริงครับ
เท่าไหนเท่าไหนเท่าไหนบอกเลยยักษ์
รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะฮะเข้ามาไม่ไม่น่าเกินสองร้อยเมตรอยู่ขวามือ
ใช่ประมาณนั้นนะอ่า
นะครับนะฮะเจ๋งมากเนี่ยตรงข้างพี่หุยเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยขอเสียงปรบมือโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะ บอกแล้วว่ารู้จักเห็นไหม
เป็นไง เฮียหุยและเฮียเต็กนี่
เขามาเองไงอ่า นะ
ตอนแรกโทรมาเนี่ยนะบอกว่าพี่ยักษ์งั้นผมใส่เต็มเหนียวเลยนะพี่ชุดผมใส่เต็มเหนียวบอกใส่เลยหุยเต็มที่เลย
เออ
นี่ให้ได้ดูเนี่ยรองทงรองเท้ากางเกงนี่ใช่หมดนะ
เลย
ลิเวอร์พูลหมดเลยนะ
กางเกงก็ลิเวอร์พูลนะ
กางเกงลิเวอร์พูลอันดับแรกเนี่ยถามหุยก่อนว่า
ครับ
มันมีบุฟเฟ่เนี่ยช่วงราคาห
มันจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
นึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันเนี้ยมีให้เลือกสี่สิบเมนู
อ่า
โอ้
เมื่อกี้
ร้อยเก้าเก้าบาทสี่สิบเมนูเหรอ
เมนูอยู่กับยักษ์เนี่ย
ผมบอกนะฮะว่าในไลน์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตามมาตรฐานมีครบหมด
ครับ
ใช่
ที่สำคัญเนี่ยนะฮะริบอายมีฮะเสือร้องไห้มีใบพายมี
ริบอาย
ดูดิ
เซตนี้พี่ชอบไอ้นี้มากเลย
อะไรครับ
ขึ้นช่ายขึ้นช่ายขึ้นช่าย
คนมักน้อย
เขาชอบขึ้นช่ายเดี๋ยวมึงแจกเลยนะมึงแจกเลยเนี่ยมึงเนี่ย
คือ
นะ
ของ standard นะมีครบหมดแต่ที่ผมย้ำก็คือแบบเฮ้ยของในระดับแบบริบอายอะไรพวกนี้มีนะ
ร้อยเก้าเก้า
ครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าคุณก็สบายแล้วสบายตัวแล้วจริงๆน้ำเดียวสบายตัว
ใช่ น้ำเดียวเหรอ
หมายว่าน้ำซุปอ่ะ
ที่ร้านมีหกน้ำซุป
อ่า
ครับ
แต่ว่าเวลาเราเสิร์ฟลูกค้าเราจะให้เลือกสอง
เลือกได้สองน้ำร้อยเก้าสิบเก้า
สมมติผมมาคนเดียวผมก็เลือกได้สอง
มึงพูดเต็มเต็มก็เต็มเต็มเต็มหลอกสองน้ำซุป
อ๋อ
คิดดีไม่ได้
อย่า คนที่ไม่ค่อยคิดดีเนี่ยมันมีอยู่
โอเคโอเค
ตกลงสองน้ำใช่ไหม
อ่ะ สองน้ำซุปเออสองน้ำซุป
สองน้ำเออสองน้ำซุป ก็จะมีเนี่ยสาหร่ายคอมบุนะ
ครับ
ซุปใสซุปต้มยำซุปดำซุปหม่าล่าแล้วก็สไปซี่ฮอกไกโดแต่นี่มันสามสามน้ำซุปเนี่ย
อันนี้จัดมาสามอัน
อันนี้เอามาให้พี่ๆลองหลักๆที่คนชอบมันมีน้ำดำหม่าล่าแล้วก็ฮอกไกโดครับ
ครับครับ โอเค
ที่
นั่นคือร้อยเก้าเก้าก็ก็เต็มเหนียวแล้ว
มาคนเดียว
ครับ
แต่ว่า
เหลือใบพายเหลืออะไร
ถ้าใครอยากจะอัปเกรดมากกว่านั้นอ่าคุย
ก็ถ้าอยากกินปิ้งย่างด้วยอย่างเงี้ย
อืม
จะมีปิ้งย่างก็จะเป็นสองเก้าเก้า
อ๋อ
อ่าอย่างนี้
อันนี้เป็นสองเก้าเก้า
อ๋อจะเพิ่มปิ้งย่าง
เนี่ยเป็นสองเก้าเก้ามีปิ้ง
อืม
อ่า
ย่างด้วย
นี่
เหมือนแบบพวก ร้านญี่ปุ่นนะ
เขาจะมีใบติดไว้อยู่เลย
ยากิโทริ
อ่า
เหมือนยากิโทริ
ก็คือเขาปิ้งมาให้เลยเหรอปิ้ง
เสียบไม้ย่างอ่า
มีให้เลือกย่างเกลือหรือย่างซอส
อ๋อ
ได้หมด อืมอ่าต่อไป
ก็ ถ้าใครอยากกินหมูดำคุโรบุตะ
อ่า
ก็จะเป็นสามเก้าเก้า
อ่า
สามเก้าเก้า
ก็เป็นอย่างเงี้ยคุโร
ก็เดี๋ยวเรามี insert insert ภาพ
บุตะ
นี่
ใหญ่ไว้ให้
โอ้ดูดิ
นี่ นี่จัดมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว
ของวันนี้ของเรานี่ชุดเต็มนี่
ชุดเต็ม
โอ้โห
ถ้าถ้าสายเนื้อ
แล้วก็ สายเนื้ออ่ะ
วากิว
วากิวครับ
วากิวด้วยนะ
อันนี้ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าก็คือประมาณนี้
ก็คือจะมีเนื้อออสกับเนื้ออเมริกา
นี่คือนี้ใช่ไหมอ่า
นี่ฮะ
ดูดิ
แล้วที่สำคัญคือเนื้อที่ร้านเนี่ยจะเป็นเลี้ยงแบบออร์แกนิกซุปทั้งหมดเนี่ยเป็นสูตรของทางร้าน
เออ
อืม
เหรอเอามาเอามาเอามาจากไหนหรือ
ใช่
เออ
ว่ายังไงอยากรู้
ถ้าจะว่ากันโดย story คือผมไปเรียนมา
คือ
เขามีน้องเรามี
เรามีน้องมา
น้องที่พอดีเขาวันเกิดไง
น้องคนนี้ก็เป็นแฟนแฟนผมเหมือนกัน
เออ
หน้าตาน่ารักไหมเนี่ย
โคตรน่ารักเลย
เป็นมิ่งขวัญของร้าน
มันจะทำให้เออเป็นมิ่งขวัญเลยแบบว่ามาแล้ว
อืม
ไปที่ขวาง
ทำให้ ทำให้ร้านเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมาแล้วสุดยอด
เออ
อร่อยแน่
อร่อยแน่แล้วคือแบบ ตรงเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนชอบชอบทานอ่ะ
สำหรับบุฟเฟ่ต์เกิดมาเพื่อบุฟเฟ่ต์
เออเออเกิดเพื่อสิ่งนี้
อืมนะ อย่างแล้วที่สำคัญวันวันวันนี้วันวันเกิดเขาด้วยอ่ะพูดพูดอะไรถึงวันวันเกิดเขาหน่อยอวยพรก่อนก่อนจะเห็นหน้าเขาเออกำลังมา
เกิดมาเพื่อบุฟเฟ่ต์ กำลังมาใช่ไหมไอ้ปิ้วปิ้วกำลังเดินทางมา
เออ
ขอให้เขามีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
เออ กินอะไรเนี่ยเต็มที่ไหม
กินเต็มที่
อ่าเต็มที่เลยนะ
ไม่อิ่มไม่ต้องกลับ
อ่าไม่อิ่มไม่ต้องกราบไม่อิ่มไม่ต้องกราบอ่าไม่อิ่มไม่ต้องกราบ
ว้า วีพูด วีพูดสโลตรงนี้นึง
แล้ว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 ทุกทุกทุกทีนี่คือชั่วโมงครึ่งเนี่ยอันนี้คือแบบเต็มที่เลย
คุยพูดเองนะคุยพูดเองนะ
ปล่อยไหลปล่อยไหล
ปล่อยไหล ปล่อยไหล
ปัญหาของบุฟเฟ่ต์นี่คืออะไรคนลูกค้ากินเยอะเยอะเยอะ
เป็นไง
จัดๆเลย
ปัญปัญหาหลักคือบางทีกินแล้ว คือเหมือนกับเรามามาแรกเลยครั้งแรกๆเนี่ยจะหิว
กินไม่หมด อ๋อ
ก็จะสั่งสั่งเต็มโต๊ะเลย
รีบ รีบอ่าอ่า
อ๋อ
พอสั่งรอบสองเนี่ยลืมตัวไงว่าตัวเองเริ่มอิ่ม
เออ
มันก็ส่วนใหญ่จะเหลือ
อ่า
จะเหลือ
ก็ถึงมีกฎนะนะ
อ่า
มีกฎข้อห้าอะไรนะกฎข้อห้าอะไรกฎข้อห้าว่าอะไร
ตามตามมาตรฐานทั่วๆไปนะ ยกเว้นไอ้ไอ้ข้อห้านี่แหละ
คือว่า ลูกค้าซ่อนอาหารที่ทานไม่หมด เดี๋ยว อันนี้สงสัย
ซ่อนอาหารที่ทานไม่หมด
ซ่อนอาหารที่ทานไม่หมด
มันมันเคยมีอยู่อย่างหนึ่ง
ยังไง
บางทีเขาซ่อนไว้ในหม้อก็มี
อ่า
เดี๋ยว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 ซ่อนไว้ในหม้อ
อ๋อหมายว่าเท
ก็มีก็มี
เท
เราก็เช็คเช็คดู
พอจะอิ่มแล้วอ่า
อิ่มแล้วไง
แล้วบางทีกินเหลือ
อ๋อ
เหลืออยู่รีบเทลงไป
ก็เทลงหม้อไง
อ๋
อืม
แล้วก็เอาผักกบๆไว้บ้างอะไรเงี้ย
อ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อพอคุยผักออกโอ้โห
เคยทำไอ้เนี่ยพี่เคยทำ
เรียกพี่ดูเลยอ่ะ
นะ
นอกจากซ่อนในหม้อนี่มันมีซ่อนอย่างอื่นด้วยเหรอ
ก็ถ้าบาง
มีซ่อนกลับบ้านเหรอ
ก็ถ้าบางคนเต็มตัวมาดีอ่ะก็
เต็มตัวมา
เอาเอาจานนี้กลับบ้านเลยเหรอจานเนี่ย
เขาเขาจะเอายังไง
เอาถุงมาใส่
เออ
เอาเตรียมถุงมา
กระเป๋า แบบเหมือนถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าสะพายได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
คือตักใส่ถุงแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าแล้วก็เดินออกไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เขาไม่ต้องตักเขาก็แค่ใส่อย่างนี้แล้วก็คีบไง
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
เอาเหรอใส่งั้นเลยเหรอ
ใช่เคยเห็นอยู่
ต้องชิมแล้วแหละ
ได้ขอบคุณวีมากนะ
เดลิเวอรี่นี่
ครับขอบคุณ
มา
สำคัญ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ อ่า
คุยกับคุณมาก
ไป
อ่ะฝาก
ได้เวลา
อาหารอร่อยมาก
ฝากนิดนึงฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
อ๋อยังไม่ได้กิน
ฝากอะไรถึงแฟนๆเราหน่อย
ก็ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนนะครับทุกทีม
อันนี้ต้องเน้น
อ่าใช่ไหม
ย้ำย้ำ
อันนี้ต้องเน้นเพราะพลาดมาแล้ว
ทุก
อ่า
ย้ำ
ทีมทุกทีมทุกทีมแต่ถ้าลิเวอร์พูลนี่จะดูแลเป็นพิเศษ
อ่าโอเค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 
เด็กผีมาได้เชลซีมาได้
ได้หมด
แต่แต่ว่าไม่ไม่รับประกันว่าจะมีอะไรอยู่ในอาหาร
ได้หมด ปืนได้
ไม่ดิดูแลทั่วถึง
มาได้หมดมาได้หมด
พูดพูดไปพูด
ดูแลดี
มา
มาร้าน
ดูแลดี
ได้หมดนะอ่านะครับ
จะฉีกวัวปะวะเนี่ย อันนี้อันนี้รับประกันว่าสำหรับทุกทีมจริงๆ
ใช่
อ่าโอเค
แต่ปีนี้ต้องป้องกันแชมป์
เป็น โอเค เริ่มทานครับแล้วแขกรับเชิญของเรามาแล้ว
มาแล้วน้องปิ้ว
แขกรับเชิญเหรอ
โดนล่อซื้อมาเนี่ย
อืม
ล่อโอ้โหล่ออยากให้โดนล่อเหลือเกินโอ้โห
อ้าว เราอาจจะได้ความรู้แบบทริคของการกินบุฟเฟ่ต์จากน้องปิ้วไงเออมีไหมมีแบบ
เออ
ซุปอร่อย
อะไรแนะนำไหม
คืออ่าฟิลไหน
ไม่รู้เรียนเป็นหนูหนูก็กินก็ใส่ใส่ลงไป
เออวิธี
ใส่ลงไปนั่นคือเคล็ด
ใส่ลงไป
นี่
ลับ
ไหนไหนดูดิใส่ใส่ขนาดไหนวะเนี่ย
คือเคล็ดลับในการกิน ใส่ลงไป
เวลาไปเนี่ยเขาคือต้องทำให้ทางร้านเขาเห็นว่าเฮ้ยอันนี้แม่งของจริงว่ะเพราะว่าเหมือนว่ากู
คูคู
กูกำลังจะบูชามึงแล้วไม่ใช่ชาบูแล้วกูจะบูชามึงเลย
กูเล่นมึงกูเล่นมึงแน่
ไม่จะเล่นมึงแน่ประมาณเนี้ย
กูเล่นมึงแน่
ไม่จริงๆหนูว่าไม่ได้ตกแต่งแต่หนูว่าทำให้กุ้งมันสุกเร็วขึ้น
เอาเอาอะไรคล้องแถวเนี้ยไม่เห็นเนี่ย อ่า มันจะสุกเร็วเหรอ
อร่อยวะไม่อร่อย
เอาเวลาไปกินอย่างอื่นแล้วปล่อยให้กุ้งมันสุกไปเอาไว้ถ่ายรูปอวดเพื่อนใน เฟซบุ๊ก
จะต้องอ๋อต้องคล้องอย่างนี้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเพื่อ
อ๋อ
คือมันจะคล้องอย่างนี้ให้มันเต็มอย่างนี้เลยไงมันจะแบบ
อะไร
โอ้โห
สวย
ไปเอามาสักสามโล
ไม่ใช่ต่อหน้านั่นแหละ
เพื่อความสวยงามกูเห็นแล้ววันนั้นกูเห็นถ่ายรูปมาเออเห็น
เรื่องความสวยงามมึงเห็นป่ะ เออไอ้ปิ้วเลยติดข้อห้าไง
ซ่อนอาหาร
ซ่อนอาหาร ซ่อนอาหารไว้
ซ่อนอาหาร
หนูเคยซ่อนหนูเคยซ่อนหนูเคยซ่อน
นี่
ซ่อนจริงเหรอ
เคยในทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
ซ่อนในทิชชู่ เฮ้ยหุยต้องต้องต้องเพิ่มละ
เอา ไอ้หุยต้องระวังคนนี้แล้ว
ก่อนออกจากร้านแม่งตรวจก่อนว่ามีทิชชู่หรือเปล่า
คือที่ชู่ห่อแล้วก็ใส่กระเป๋า
เออมีทิชชู่ห่อไว้หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายตอนที่เราจบงานด้วยนะ
นี่ไง อ่ะ
ตอนจบงานสภาพเป็นยังไงด้วยนะ
พี่ชอบพี่ชอบซีฟู้ด
เอาละ ต่อซีฟู้ดพี่ยังไม่ได้กินเลย
อืมกุ้งที่ทานอยู่เนี่ยมันหวานแล้วมาเจอกับถั่วที่มันเป็นแบบ มันมีความ
มันๆไงถั่ว
มันมันอยู่ในนั้นน่ะนะมัน
เออเออ
เออ
มันยิ่งชูรสขึ้นไปนะ
มันอร่อยอ่ะเออมันอร่อย
เอออันนี้คือ shortcake
ตับ
เออ
ไม่ไม่ว่างค่ะกำลังไม่ว่าง
ตับนี่ตับนี่ต้องลวกแบบว่า
เจ็ดวิ
กรุบกริบ
นิดเดียวแป๊บ
พอดีพอดี
กรุบกริบ
เดียว
ชูด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วยนี่
นี่นิดเดียวพอนะมันจะนิ่ม
จริงๆ
เจ็ดวิ
ถ้าเกิดแช่ไว้นานๆเดี๋ยวมันสุกมันแข็งมันมันมันจะขมเออมันจะแบบมันจะ
ก็จะเป็นตับแข็ง
เออ
แหวงสามเที่ยวขึ้นเลย
ฝาดนี่
ฮะ
แกว่งสามเที่ยวเขาบอก
อ่าแกว่งสามเที่ยว
แกว่งสามเที่ยวพอไป
เอาเฮียลองซิแกว่งสามแบบพี่
อันนี้ลองนะ
ยังไงแกว่งยังไงบ้าง
พี่พี่ลองสามเที่ยว
มันมีตับ
หนึ่งสองสามอ่ะ
อ่ะ
อันนี้มันตับเนื้อ
ออกมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้ นี่นี่นี่
นี่คือช็อกโกแลต
เนื้อหมูอันนี้หมูใช่อันนี้หมูใช่อันนี้หมูหรือเนื้อหมูใช่ไหม
เฮียเต็กนี่ไงหมู
ไหน
นี่
ยักษ์เลย
อ่า
อันนี้เป็นหมูคุโรบุตะถ้าเป็นขาไก่
ไม่ตับมึงกินได้นี่
อ่าลอง
เนื้ออันนี้น่าจะตับเนื้อหมูเหรอ
หมู
ตับเนื้อ
อ๋อ
ฮะตับหมูใช่ไหม หมู
แล้วไหนทำบุฟเฟ่ต์ตับเนื้อบอกด้วยนะคะ
ไม่ตับเนื้อด้วยเหรอวะ
ไม่มีครับ
ไม่มีตับเนื้อด้วยเหรอวะ
ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย
มันมีแต่ไม่มีใครเขาเอามามาทำมาพี่
สดมากของดี
อ่ะสามพีเป็นไงคะเฮีย
อืม
อืม
อร่อย
อืม
อย่างที่อย่างที่อย่างที่พี่บอกค่อยๆกิน
อะไรสามที ตับหรือว่า ตับใช่ไหมหรือว่าอะไร
อย่าไปเร่งรีบอย่าไปเร่งรีบนะมาร้านเนี่ยคุยเร่งรีบไม่ดี นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเฮียฮุยอีกแล้วตกลงมึงจะเรียกไงแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเยียวเรียบร้อย
หนึ่ง กี่ทีนะ สองสาม
ให้กูเรียกไอ้ฮุยตลอดเลยเหรอวะ
แล้วใจเย็น
รายการเนี่ยนะเรียกตลอดอย่างนี้เหรอให้เกียรติเขาบ้างนะก็ แป้เลยตอนแรกเราคิดว่าอะไรวะ
ว่า
เดี๋ยวสั่งมาเพิ่มดีกว่า
จะสักเท่าไหร่วะใช่ไหมเออ
แต่พอกินไปเรื่อยๆนี่มัน
เป็นไง
ผมผมบอกแล้วถ้าไม่อิ่มห้ามกลับนะ
ปล่อยไหลนะ
ผมบอกให้เลยว่ายังไง
ไม่เป็นไร
ไม่ยอม
เดี๋ยวเรามีเรามีตัว
ไม่ยอม
sweeper อยู่
ดูดูดูนู้น
เฮ้ยกูว่ามึงต้องใช้ข้อห้าแล้วว่ะเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ซ่อนของเหรอ
กูจะซ่อนของแล้วไม่ไหว
มือซ่อนไม่น่านะคุณซ่อนกันเยอะขนาดนี้
โอ้หนักมากขอบคุณมากครับฮุยหนักหน่วงจริงอร่อยมากแล้วก็แนะนำอีกครั้งนะรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะฮะเข้ามาได้เลยแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ย
อร่อยมากจริงนะ ครับ
จูเนอร์มาแล้ว
ใครมาถึงคนสุดท้าย
เดี๋ยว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 ยังไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รอดนี่เหรอใครถึงคน
จบยังไม่จบ
ให้คนมาคนแรกสั่งให้ทำอะไรก็ได้สั่งให้ทำอะไรก็ได้สั่งให้ทำอะไรก็ได้
ไอ้เริ่มมาคนสุดท้ายมึงโดน
มาไงยักษ์
เฮ้ยอันนี้ อันนี้เขียนว่า โอเคครับ
อันนี้ดีกว่าซุปหม่าล่าดีกว่าหนึ่งถ้วยเต็ม
ล้างหน้า
ซุปหม่าล่าหนึ่งถ้วยเต็มเหรอ
ซดทีเดียวให้หมด
ห้ามกินน้ำ
ห้ามกินน้ำ
โอ้แล้วมันร้อนนะ
เฮ้ย ตักมันมันไป
ค่อยๆค่อยๆ
เออ
ต้องกวนหน่อยข้างล่างมันเนื้อเนื้อเยอะ
ใช่พริกมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ข้างล่างมีพี่โอฮุยขอบคุณมาก
เออ
ฮุยเดี๋ยวขอน้ำแข็งด้วย
ร้อนมาละเดือดขนาดนั้น
จิบหน่อยลองจิบลองจิบ
อ่าให้
ร้อนร้อนไม่ไหวเดี๋ยวก่อนร้อน
ใส่น้ำแข็งก่อน
อ่าให้ไปพักก่อนพักก่อนพักก่อนมึงเก่ง
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวมันร้อน ไม่แต่รู้ป่ะว่า
ที่กินนมอ่ะมึงเร็วเลยนะกินนมอ่ะ
รู้ป่ะว่า กินนมมันอีกเรื่องนึง
ไม่เบื่อพี่เผื่อเย็บพี่วีก็ได้สูตรใหม่
เฮ้ยลดลดไปเยอะแล้ว
โอเคนับหนึ่งถึงสามครับ หมดเลย
เออมึงลองเดี๋ยวฟุกมา ถึงสาม
หนึ่งสาม
ขอไอ้เหี้ยแม่งเหลือเยอะดีกว่า
เริ่ม
ปรุงแล้วจะปรุงแล้ว
เริ่มไฟเริ่มจะออกแล้ว เริ่มแม่งเริ่มก่อตัวแล้วเหมือนมังมังกรอะไฟแม่งเหมือน พร้อมพ่นแล้วพร้อมพ่น
พอเสร็จแล้วผมก็เลยนะ
มีเคล็ดลับนะพี่ต้องต้องคนให้มันเข้ากันมันจะได้มันจะได้โดนพริกเต็มเต็ม
อ๋อ เคล็ดลับแล้วก็คนไปแล้วด้วย
หรือว่าอ๋อมันใช่เจือจางไปเหี้ย
คุยวันหลังคุยพูดพูดอันหลังก่อนพูดผลลัพธ์ก่อน ว่าพี่ถ้าถ้าอยากให้พริกมัน
พี่พี่อยากกินแบบว่าไม่ให้เผ็ดไหมเออ
มาครับเอาให้หมดเลยครับผม
อ่า
ดูนะ นี่นะครับ
เออ
ยังมีอยู่หน่อยเดียวครับผม
นี่นะครับ นี่นะครับดูนะครับ วางครับวางครับวางครับ อ่ะมามา
ปืดเดียวหมด
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อีกนิดนึงครับ
ใช่ละ
โอ้ย
อีกนิดนึงได้เติมอีกถ้วย
อ๋อไอ้ฟุกมันลุ้นไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคครับ
โอ้โห
โอเค
อ๋อ
ช่วงท้ายคุยฝ่ายทีนะฮะ
ก็
ใครอยากมาที่นี่
ร้าน ร้านอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับแล้วก็เบอร์ ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แปด Facebook ก็ฮุยชาบู เดลิเวอรี่ ไลน์ก็เป็นแอดฮุยชาบู
อ่า
มีทั้งบุฟเฟ่หน้าร้านแล้วก็ส่ง เดลิเวอรี่ ที่บ้านครับ
โอ้สุดยอดผมแนะนำอย่างคือถ้าแบบเฮ้ยจำอะไรไม่ได้
ครับ
search เปิดมาปึ้งฮุยชาบู
ภาษาไทยได้เลย
ได้เลยครับทั้งแผนที่ทั้งที่ตั้งของร้านเมนูอาหาร
แน่นอน เขา
ราคาทุกอย่าง
เขาบอกว่าเขาส่งภายในสามสิบกิโลเมตรด้วยนะ
ถ้าถ้าอยู่ไกลกว่านั้นก็
ก็มีทั้ง ไลน์ แมนฟู้ดแพนด้า
ไลน์ แมน foodpanda อะไรมีครบหมดนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแนะนำจริงของดีโดยเฉพาะซุปหม่าล่า
ไม่กูเนี่ยแนะนำซุปหม่าล่าซดคนเดียวทั้งถ้วยคิดดู
อ่า
กินได้ยังไงอ่ะถ้าไม่อร่อยกินไม่ได้
อร่อยขนาดนั้น ไม่ถ้าไม่โดนลงโทษเหรอ
อย่าลืมนะฝากช่องทางของลุงรังTeamไว้ด้วยนะครับทั้ง fanpage Facebook นะครับลุงรังTeamนะครับหรือ YouTube นะครับก็ฝากไว้ด้วย YouTube ก็ฝากให้กด
ครับ นะ
Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับขณะที่ fanpage Facebook เนี่ยก็อย่าลืมสำหรับกดไลค์กด Follow เข้ามานะ
อ่า
อ่า
ก็ช่วยกันดันเข้าไปนะครับแล้วก็ฝากร้านฮุยชาบูไว้สำหรับ
ถูกต้อง
อี พี นี้ด้วยนะครับ
ได้
แล้วก็อยากให้ทำอะไรอาจจะไม่ใช่เป็นร้านอาหารก็ได้นะกิจกรรม
อ่า
ผมมองข้ามไปเห็นร้านทองเราทำอะไรแถวแถวร้านทองได้ไหม
อื่นๆ ปล้น
ปล้นทอง เยอะ
หรืออยากเห็นพวกลุงๆไปทำอะไรพี่ไปเที่ยวตรงนี้
อ่า
หรือไปชงกาแฟแข่งกันอะไรเงี้ย
ไหมครับ เออได้หมด
ได้หมด
ได้
ไปไปโอเคขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เอาล่ะ ครับสวัสดีครับ